สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม และเพื่อนๆชาวหนังกลางแปลงนะครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะฮะ หน่วยหนังกมลพรภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ก็มาทำการฉายที่บ้านโคกกระเบานะครับ ตำบลสามแวง อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาในช่วงกลางคืนนะฮะ น่าจะอยู่ข้างในนะครับผม ร้านค้าอยู่ข้างนอกนะครับ ร้านค้าอยู่ข้างนอก งานอะไรยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นงานอะไร เข้าทางนี้ อันนี้เป็นงานอะไรครับนี่ งานอะไร งานฌาปนกิจใช่ไหม อ๋อครับ <laughs> ขอบคุณครับ เป็นงานฌาปนกิจนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมหน่วยหนังกมลพรภาพยนตร์นะครับ ข้างในนะฮะ ก็เป็นงานขาวดำนะฮะ งานขาวดำ เราไปชมข้างในนะครับผม วันนี้ทางกมลพรก็มีหนังใหม่ๆ แต่ว่าหนังใหม่มาชมนะครับ ผลงานหนังของหน่วยเสี่ยอ้วนนะครับ หน่วยเสี่ยอ้วน ก็ฉายอยู่ข้างในนะครับผม นั่นแหละครับ อยู่ ยังไม่ฉายนะครับ กำลังเปิดแสงสีเสียงครับผม กำลังเปิดเพลงอยู่นะครับผม ไปดูข้างในครับผม ลองแสงสีอยู่ครับ ไม่ว่าหนังใหม่มานะครับผม ไปชมข้างในนะครับผม
แม่โอ้ยรักงอนโกนประโยชน์บาง มาได้เผยโกนสมอยปัว โอ้รับพุทธเพลงดอก
นี่ครับผม งานขาวดำนะครับ
เน ต้นออยออยทางออยปัวสับใด ขอเสียงคนที่อยากได้ผัวหน่อยครับ ถ้ายังไม่มีมาเอากับลึก ถ้าแม่เกิดว่าเจี๊ยบแม่นะว่าดึงใด แม่เกิดเจี๊ยบถ้าแม่นะว่าดึงใดนะน้องสั่งนาเจี๊ยบทำไม โอ้เธอเลยดาวเดินซา โอละนายโอละนายดอย มาเรียนกันดับกันเราอารมณ์แฟนแฟน มาเรียนกันดับกันเจ้าอารมณ์แฟนแฟนเราถึงอาทิตย์ตัวแดนมาเพื่อรอยกำลังใจ จะโอละนายโอละนายดอยเอ้ย กันตรึกกันกันตรึกบางโกดาทำไม กันตรึกกันกันตรึกบางโกดาทำไมอันโกดาครบกำลังใจโยนตัวเจียโกนมาดองเทจะโอละนายโอละนายดอยเอ้ย กระบอกกระบอกว่าว่า กระบอกว่าจะกระบอกว่าว่าตามกระบอกตามสลับอยู่ตามแต่กระบอกจะโอละนายโอละนายดอยเอ้ย เรามีจะเป็นแต่เราจะมีจะได้จบ เรามีจะเป็นจะตับนี่จบไว้ตัวตามแต่กระบอกอาดาเบียประเย
ขยับมาทางด้านหน้าจอนะครับ
จะโอละนายโอละนาย
มาช้าไม่ได้ดูอีเลียมซิ่งแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ เชิบเชิบ ฉายกันเป็นจอแรกนะครับกมลพรภาพยนตร์นะครับเจ้าแรกเจ้าเดียวในบุรีรัมย์นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องอีเลียมซิ่งนะ
มันบางทีในบาโกเมดาในบาโกเมดา จะโอละนายโอละนาย
ขาแดนมาเยอะ แต่ทำไมชอบเต้นข้างตู้ ขยับมาหน้าจอเร็ว
คนมาชมเยอะนะครับผม
เจ้าภาพใหญ่วันนี้คุณพี่สิทธิพงษ์แซ่อินนะครับ พร้อมด้วยนะครับ คุณพี่ขวัญตานะครับ บุญขาวบุญยาวนะฮะ โอ้ขออภัย คุณพี่บอกอีเลียมซิ่งฉายเรื่องที่สี่ว่างั้นเอ้ามา โอ้ ถ้าให้ฉายเรื่องแรกคุณพี่ขวัญตาต้องเสีย3 ขวดด้วยนะ
วัยรุ่นทุกคนแต่งตัวเซ็กซี่นะวัยรุ่นนะทุกนะวันนะแต่งตัวเซ็กซี่รูปดีร่างดีเซ็กซี่จังไรเยอะจังเลย สวยรู้สวยเดิมน่ารักแต่สาวเป็นสวยรู้สวยเดิมน่ารักเสริมเสยเห็นแล้วรักเลยแม่สาวมัธยม ยังไม่ต้องกระเสือน่ารักน่าจูบยังไม่ต้องกระเสือแต่ก็ตั้งน่ารักน่าจูบเพียงในสาวมัธยมยกเพจชูใจ ทำยังไงจะได้โตเกลียคอร่างกายและทำยังไงจะได้โตเกลียคอร่างกายอยากเป็นสาวไปทำไงได้เป็น ใจใจจริงๆนี่นางเอ้ย จ้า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  ขอดูเอวหน่อยครับผมขอดูเอวหน่อยครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางมาถึงกันแล้วก็จะรอสักครู่นะครับ พอดีทางด้านเจ้าภาพนะครับ ประสงค์ให้ฉาย3 ทุ่มตรงนะฮะ ขอประทานอภัยนะฮะรอสักครู่อีเลียมซิ่งได้ชมแน่นอน มาแล้วอาจารย์อมของเรามาแล้ว
มันต้นอะไรครู สงสารบางเอาตามันโตก็ได้ครูถ้ากีบานโอ้ยสีไอ้อยากกีเหลี่ยมความปูน กีบานโอ้ยสีอะไรกีเหลี่ยมความปูนเอาตามันโตก็ได้ครูเราแจกครูบานเสมอ สงสารเรื่องไอ้แจกครูบานเสมอ ไอ้ยะยะ
เดี๋ยวทีมงานเราจะลั่นคิวให้
ไอ้ย้อยสนุกกับมันบาง
เอาสัก สองทุ่ม 40ก็พอ
ยางเฮยเส้นยากระหม่อมยางเฮยเส้นยาง ยางเฮยเส้นยากระหม่อมยางเฮยเส้นยางประบางหรือบางยางเฮยมาเจียงกี สงสารเรื่องเฮยมายางเฮยเจียงกีมือมุกบางบางข้างในสันสับเตตี มือมุกยางบางสันสับเตตียางเฮยว่าโดยกีมันเป็นกีเลย กระหม่อมยังน้อยมันเปลี่ยน
ขอบคุณ FC นะครับ บ้าน ถนนประชาอาสาด้วยนะครับนำทีมโดยหนุ่มแหลมคนโก้วันนี้มาแล้ว รักพี่วันจังเหมือนกัน
กึดนารีกึดกระหม่อมกึดหอยเรียงกึด
น้องเดียวก็ทานคำใหญ่เหลือเกิน
เรียงกึดเรียงมาแต่อานัดอยากกึดใจนะ กระหม่อมยังว่าไอ้อยากกึดใจนะเมียพระพันตากตูนกาลยา เมียพระพันมานะแต่ตูนกาลยากึดเนียงว่าช่วยงานยังไว้กับแต่ตามรุย กระหม่อมยังไว้เอากลับมาแต่
ร้านค้าร้านขาย อีกข้างหนึ่งนะครับ มีของเล่นด้วยนะครับของเล่นเด็ก อันนี้ของขายอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ติดกับถนนอยู่กับถนนครับ แล้วก็หนังอยู่ข้างใน ที่แคบนะครับ ค้าขายไม่ได้ร้านค้าเข้าไปไม่ได้นะครับ
มึงจุดทูบยังแม่มึงมาดูหนังยัง
ចង់បានស្បាយនឹងហ្វូង โอ้ย โอ้ลูกเจ้าหมดแล้ว ลูกเจ้านี่ เก้ก็ขอ เออตัวนี้กี่เด้อ ลูกแม่เจอเวียนมา